จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดที่ผมไม่เคยไปเที่ยวมาก่อน ถึงแม้ว่าจะผ่านสายตาจากคลิปอื่นๆอยู่บ้าง แต่ก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้ plan มาเลย จนได้มาแบบงงๆกับครอบครัวที่ได้จองห้องพักไว้ได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วพวกเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอสวนผึ้งเพื่อไปจุดแวะแรกสำหรับวันนี้ ซึ่งเหมาะกับเด็กๆที่มาด้วย ที่นี่ก็คือ The Scenery Vintage
ก็มาแวะที่นี่พาเด็กมาดูแกะหน่อย ที่นี่ก็จะมีกิจกรรม โชว์แกะ เข้าไปดูด้านในกัน
เมื่อมาถึงที่นี่ก็ต้องแวะซื้อบัตรผ่านประตู ซึ่งก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกตามกิจกรรมที่เราอยากจะไป
ซื้อบัตรไปเท่าไหร่
ไซส์ L 250 3ใบ
ลองโยนเลย
ไซส์ M 150 5ใบ
ML นี่คืออะไร
XL ใหญ่หน่อย ถ้าเป็น XXL ก็ อันนี้ก็8 8 XL อันเนี้ย
อ๋อ อันนี้มันเสื้อไม่ใช่บัตร
ซึ่งรอบนี้เราก็เลือกไซส์ M เพราะต้องเผื่อเวลาไปจุดอื่นๆต่อ
รบกวนล้างมือก่อนเข้าชม
ด้านในก็มีการจัดมุมค่อนข้างร่มรื่นและสวยงาม ซึ่งพวกเราก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมด้านในกัน และเดี๋ยวค่อยออกมาเดินเล่นกันที่นี่ ระหว่างเดินเข้าไปก็จะเจอกับกิจกรรมต่างๆ เพื่อแลกของรางวัล และกิจกรรมแรกที่เด็กๆได้เจอก็คือการแสดงของสัตว์ที่อยู่ด้านใน ซึ่งการแสดงจะเป็นรอบๆให้เราได้เข้าไปชมด้านในกัน
สองตัวค่ะ
เด็กๆที่ได้เจอน้องๆแสดงความสามารถก็ดูตื่นเต้น เพราะการได้เห็นของจริงที่อยู่ตรงหน้า มันดูมีอรรถรสมากกว่าดูผ่านในมือถือ
ไม่ใช่ครับครูออนผมว่าน้องงงๆนะครับวันนี้
การได้อยู่ในบรรยากาศของที่นี่ได้เห็นน้องๆทำในสิ่งที่แตกต่าง มันก็ช่วยทำให้เด็กๆที่ได้ดูกิจกรรมเหล่านี้ เกิดความรักและเอ็นดูในสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวโดยปริยาย
ครบเลย โอ้ โดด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 มาแล้ว
พม่าเขาสามารถ
ขนแกะซึ่ง The Scenery Vintage Farm ของเราได้
และไฮไลท์ของกิจกรรมในห้องนี้ก็คือ การสาธิตการตัดขนแกะ ซึ่งเด็กๆก็จะดูตื่นเต้นกัน และตั้งใจดูกันเป็นพิเศษ
การแนบลำตัวแกะ ลองกัน
สาธิตหรือการตัดสินนะครับเริ่มต้นด้วยการจับแกะนั่งในท่าทางที่ถูกต้องนะครับ รู้ได้ยังไงแกะนั่งถูกแล้วสังเกตดูน้องแกะของเราจะเรื่องส่วนนี้ใช้งานไม่ได้ แล้วก็เป็นส่วนที่ได้อยู่เลยนะอย่างนี้ต้องเรานะครับ ขนแกะตัดไม่เข้านะเพราะว่าแกะโชว์ของเรานะครับที่ยืนอยู่นะครับ นะครับไม่ไหม้นะครับผม
ขนแกะที่ตัดออกมาสามารถแปรรูปได้หลายอย่าง ทั้งเป็นของฝากและยังสกัดทำเครื่องสำอางได้อีกด้วย การต้อนแกะของเจ้าตูบที่มีสัญชาตญาณในการไล่ล่าอยู่แล้ว แต่เมื่อได้รับการฝึกอย่างมีแบบแผน ทำให้เด็กๆได้เห็นลีลาเท่ๆของน้องๆ ที่ช่วยกันวิ่งหามุมเพื่อควบคุมฝูงแกะให้เกาะกลุ่มกัน เพื่อให้แกะไปในทิศทางที่ต้องการของผู้ควบคุมที่จะส่งเสียงนกหวีดเป่าออกมา และก่อนที่จะจบการแสดงน้องๆ ก็มีการเดินโชว์สองขาให้เด็กๆได้ตื่นตากัน
น้องน้อง
หลังจากจบการแสดงของน้องหมาเด็กๆ ก็มาให้อาหารแกะกันอย่างสนุกสนาน และพวกเราก็ออกมาหาอะไรกินกันในโซนด้านหน้า ซึ่งบรรยากาศในมุมนี้ค่อนข้างที่จะร่มรื่น เพราะมีต้นไม้ปกคลุมเยอะ และสิ่งที่ต้องห้ามพลาดเมื่อมาที่นี่ก็คือ ไอศกรีมที่ทำจากนมแกะ
อร่อยไหม
ถ้ามาที่นี่แล้วเจอน้องๆยืนอยู่บนรั้วก็ไม่ต้องตกใจอะไร ถึงแม้ว่าที่นี่จะออกแบบมาเพื่อเอาใจเด็กๆก็ตาม แต่ก็มีมุมให้ผู้ใหญ่ได้นั่งพักผ่อนกันอยู่หลายจุดให้ได้เลือกพักผ่อนกันตามอัธยาศัย พวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่กันสักพักใหญ่ก็ออกเดินทางไปยังที่พักในค่ำคืนนี้กัน ขับรถมาได้ไม่นาน พวกเราก็มาถึงที่
สวนผึ้งสวนผึ้ง
บ้านพักสวนผึ้งริมธาร
มีผึ้งสองตัว ไม่รู้ว่าเราอยู่บ้านหลังไหน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่า
บ้านพักที่พวกเราจองกันอยู่ท่ามกลางเทือกเขาตะนาวศรีที่โอบล้อมรอบๆสถานที่แห่งนี้ ซึ่งด้านหลังที่นี่ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำภาชีที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ แม่น้ำภาชีจากข้อมูลที่ผมได้ลองค้นจากอากู เป็นแม่น้ำสายหนึ่งของภาคตะวันตกที่สำคัญ เป็นแม่น้ำเพียงสายเดียวของประเทศที่ไหลย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นความแปลกทางธรรมชาติ เพราะโดยปกติแล้วแม่น้ำจะต้องไหลออกสู่อ่าวไทย แม่น้ำภาชีเป็นแม่น้ำที่ไม่มีต้นน้ำที่ชัดเจน เป็นแม่น้ำที่เกิดจากน้ำหลายๆสายรวมกันจากภูเขาที่ไม่มีชื่อ ระหว่างจังหวัดเพชรบุรีไหลลงสู่อำเภอหนองหญ้าปล้อง กับจังหวัดราชบุรี เขตอำเภอบ้านคา อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอจอมบึง และเข้าเขตอำเภอมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ไหลลงไปสู่แม่น้ำแควน้อย ซึ่งมีความยาวถึง 154 กิโลเมตรด้วยกัน บรรยากาศเป็นไปแบบเรียบๆ ไม่วุ่นวาย การได้มานั่งฟังเสียงน้ำไหล ฟังเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่บริเวณรอบๆของแม่น้ำภาชี ก็เป็นเสียงธรรมชาติบำบัดอย่างหนึ่ง หลังจากที่เราต้องเจอความวุ่นวายที่อยู่ในเมือง การได้พาตัวเองมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีเลยทีเดียว ความใสสะอาดของแม่น้ำภาชีทำให้พวกเราอดไม่ได้ที่จะต้องพาตัวเองลงไปแช่ในน้ำกันสักหน่อย ซึ่งหลังจากนี้อีกไม่นาน พวกเราก็จะได้ไปเจอกับกิจกรรมสนุกๆที่ถ้าใครมาจังหวัดราชบุรีแล้วไม่ได้มาทำกิจกรรมนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะพลาดเหมือนกัน
เป็นไง น้ำปั่นไม่ปล่อยอะลูก ตอนนี้เราจะไปลุย ATV กันนะฮะ แล้วดูเรามากันแบบนี้
ไปลุยทีวี
เขาตาโต้งมีเส้นทางเอนดูโรซึ่งสามารถนำรถ ATV และรถบักกี้เข้าไปผจญภัยอยู่ในเส้นทางนั้นได้ ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความสนุกและความตื่นเต้นท้าทายตลอดเส้นทางในการขับขี่ เป็นประสบการณ์ที่น้อยคนจะได้สัมผัส อาจจะเพราะด้วยเส้นทางที่ค่อนข้างยาก จึงทำให้ที่เขาตาโต้งเป็นสถานที่ของคนที่ชอบความท้าทาย
ถึงแล้วนะครับกับเขาตาโต้ง ไล่ดั่งใจ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า <laughs> มันจะโหดสักแค่ไหนแหมอยากรู้จริงๆเลย น้องครับรอบหนึ่งใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่
เรา จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ใช้เวลา ชั่วโมงครึ่ง โหแล้วทางมันประมาณไหน
ทาง ก็
ชิวๆ
ชิวๆครับชิวๆชิวตั้งแต่ทางขึ้นเลยพี่
ชิวๆอ๋อเหรอ
ใช่
เออ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะชิวจริงเปล่า อันนี้เวลาไปนี่คือเดี๋ยวจะมีน้องๆขับนำไปใช่ไหม
ใช่ครับมี staff
อ๋อ
สามคน
สตาฟ3 คน แล้วเคยมีแบบว่า ขี่ๆไปแล้วแบบว่ามี กิ้งกิ้งกันบ้างไหมเนี่ย
มันแล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
ถ้าผิดเส้นทางก็กิ้ง
อ๋อ นี่ มาอย่างงี้ อันนี้ก็จะเป็น ATV ที่เราจะขับไปกันนะฮะ คือตอนแรกก็นึกว่าจะมีน้องมาขับให้ปลาเราขับไปกันเอง โอ้ยบันเทิงแน่นอน ก็เตรียมตัวออกเดินทางได้ เฮ้ยยังไม่ทันได้ขับเลยแม่งมันจะออกตัวแล้วอะ
ตัวนี้สวิตช์เปิดหน้าจอนะพี่ สวิตช์ไฟ
ก่อนออกเดินทางก็จะมีการ
ยังไม่ได้ปิด
ใช่
บอกว่าอุปกรณ์ตรงไหนอะทำหน้าที่อะไร
ปิดครั้ง ก่อนสตาร์ท เราเร่งเครื่องตรงนี้นะครับ
ผมหนึ่งคนกับลิงสองตัวที่มาด้วยกันก็จะดูแน่นๆไปซะหน่อย กับเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยและความตื่นเต้นของสองลิง
อันนี้เดี๋ยวเราจะรอ เข้าไปด้านในกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งของ buggy ฮะ
แค่ทางเข้าป่าก็เริ่มท้าทายซะแล้ว
เขาก็จะมี staff คอยนำหน้าเราคนหนึ่งแล้วก็ตามหลังเราแบบนี้คนหนึ่ง เร่งแล้วมันเร่งไม่ขึ้นเดี๋ยว
โยนหมดคันนี้หมดแล้วเขาบอกเร่งไม่ไปแล้ว
เร่งไม่ขึ้นเลย
โอ้ยโซ่หลุดพี่ขี่ยังรถยังไงไหนโซ่หลุดไม่รู้โซ่หลุดเนี่ย
เอาโซ่หลุด
โอ้ตายแล้ว
อ๋อ
เร่งยาวเลยพี่อย่าไปกระตุกกระตักมัน ไปกระตุกมันโซ่มันก็หย่อน
กระตุกแล้วช่วงโซ่มันโยนไง
อืม อ่า
ไปเลย
โอเค
หรือว่าให้ขับขึ้นตรงนี้ให้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นตรงนี้ก่อน
ตรงหัวมุมเนี้ย
ไม่ไปแล้วใจเสียหมดเลย ผมเอาซะแล้ว
<laughs> หลุด
หลุดนะอ๋อมันเอียง
หลุด หลุดอีกแล้ว โอ้โหนี่อุปกรณ์ครบเซต
ไม่อยากขึ้นแล้ว
ไม่อยากขึ้นแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ
ไม่สนุก
เออ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เขาแก้ไขให้ ดูหน้าตาเด็กน้อย <laughs> โอ้ มันไอตัวนี้มันเครื่องกี่ซีซีอ่ะ อ๋อ600โห
หน้าเลย ไปเลยไปอยู่ข้างหน้าเลย
ความสนุกบนเส้นทางอาจไม่เท่ากับการได้แกล้งลิงที่มาด้วยกัน
เฮ้ยพ่อใจเย็นๆ
โอ้ โอ้ มา ไปตอนนี้กำลังลงเนินกันนะครับลงเนิน
เอาไปถึงข้างหน้าขาย
เดี๋ยวเราจะลงเนินกัน เดี๋ยวต้องค่อยๆลง อ้าวจับอีกแล้ว
เฮ้ย พ่อ เฮ้ย พ่อเบรกเบาๆ
ตลอดเส้นทางมีทั้งทางเรียบที่พอได้ใช้ความเร็วได้บ้างในบางช่วง และเส้นทางที่มีหินเยอะๆ ได้ลุยกันเป็นระยะระยะ และบางช่วงก็มีลำธารให้เราได้ขับลุยข้ามไป
โอ้ เราเจอกับลำธาร เราจะผ่านมันไปได้ไหม
ก็เป็นอะไรที่ขับสนุกดีเหมือนกัน แต่สำหรับผมแล้วการได้ขี่รถ ATV เป็นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าจะทำให้พี่ๆสตาฟที่มาด้วยกันได้ปวดหัวกันเป็นระยะระยะ
เข้ารูนี้ซะด้วย
เกือบตายแล้ว
รอกันรอกันรอกัน
โซลูดีแล้ว
ถ้าเร่งสุดก็
เขาพูดมานี่มา
เอ้ยเก็บ
ขึ้นไปรอข้างบนเลยพี่
ครับผม โซลุด ไปกับพี่เขานะ โอเค ร้องไห้เลย
เป็นไรอะครับ
กลัวกลัว
อ๋อกลัว
ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปคันนี้ต่อขอบคุณกลัว
ไม่ได้กลัวเส้นทางอะ กลัวพ่อพาไม่รอด
ฮะอะไรนะเดี๋ยว
ภาระหนูที่หายเลย
ไป let's go โอ้ วิวสวยเลย
มากเลย
เครื่องดับอีกแล้ว
เอ้ยแต่เราก็ไหลๆได้อยู่
โอ้ หนุก หนุกเปล่า ฮะไม่ต้องร้อง
ขับ ATV ไม่ได้สักพัก พวกเราก็มาเจอกับอ่างเก็บน้ำสวยๆที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีชื่อว่าผาชนแดน
ล้างแข้งล้างขากันเร็ว ขอบคุณมาล้างแข้งล้างขาเร็ว ไปอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับละ มีเวลาตรงนี้อยู่10 นาที
โดยพี่สตาฟบอกว่าให้เราพักกันอยู่ที่นี่ประมาณ 20 นาทีก่อนที่จะแยกย้ายกลับไปที่จุดสตาร์ทกัน
หายกลัวยังน้ำปั่นเป็นห่วงพี่ เขากลับกันไปหมดแล้ว <laughs> เราโซ่หลุดอีกแล้ว ให้พี่ช่วย
ครัวนายดาบเป็นอาหารป่าที่ขึ้นชื่อของที่นี่ เป็นอีกจุดไฮไลท์ของคนที่ชื่นชอบความจัดจ้านของแกงป่า
ตาย
ถามน้อง
ด้วยฝีมือการทำกับข้าวที่ดูเหมือนเชฟกระทะเหล็ก
ไปเล่นที่ไหนมา ครับ
ทำให้ผมอดที่จะถามความเป็นมาของที่นี่ไม่ได้
ทำไมเขาเรียกครัวนายดาบอะพี่
ผมเป็นนายดาบครับ
อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยป้อมตรงนี้เลย
ครับ
<laughs> เปิดมานานยังครับเนี่ย
เปิดตั้งแต่ขึ้นมาอยู่ครับ
กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ครับปีที่8แล้วครับ
ปีที่8โหเป็นคนที่นี่เลยป่ะครับหรือว่าไง
ครับอำเภอนี้แหละครับ
อ๋ออำเภอนี้เลยอืม
ครับ
อ๋อ signature นี่คือไข่เจียวหมูสับ
ไข่เจียวหมูสับ
อืม
กรอบ
ครับ หอม <laughs> หิว
ข้าวยังไม่สุกยังไม่เด้งเลยครับ รอสักครู่
ไม่เป็นไรค่ะทำไปทำไปไม่เป็นไร
มีคนหิวมีคนหิว ดูพี่ใช้ไฟซะก่อน มิชลินต้องมาลงแล้วเนี่ย อ่ะแล้วปกติพี่เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่ามีสูตรอยู่แล้ว
ใช่ครับ ชอบสายกับแก้มครับ
อ๋อสายกับแก้ม สายตั้งวงว่างั้น
สายทั้งวง
<laughs>
งานอดิเรก
เป็นงานอดิเรก
เอ้ยดีกว่างานหลักใช่ไหม
อ่า ดีกว่านะดีกว่างานดักเอ้ยดีกว่างานหลักไปซะแล้ว
เปิดมาลูกค้าก็เริ่มติด ก็เลยอยู่ยาวครับ
อืม โอ้ เริ่มแรกก็จาก
จ้ะ
ทำกับข้าวอยู่ในวง
อยู่ในวง
แล้วมาออกนอกวงใช่ไหม
อ่า
<laughs> ไม่มีร้านไหนทำถูกใจเลยทำเองเลยทีนี้
ครับ
คนนี้แฟนพี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อืมปกติร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงอะครับ
8 โมงปิดทุ่มหนึ่งครับ
8 โมงปิดทุ่มหนึ่ง เป็นอะไรกัน ไอกันคอกแคกคอกแคก อืม
อาการไอจามในช่วงการทำอาหาร ก็เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าที่นี่ไม่ธรรมดาแน่นอน ด้วยสีสันของอาหารแต่ละอย่างที่มีกลิ่นเครื่องเทศที่จัดจ้านทำให้มื้อนี้ของพวกเราเป็นมื้อพิเศษ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมาก
อืมอร่อย เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ อาทิตย์เป็นไงบ้างอาทิตย์
ฮะ
อาทิตย์เป็นไงบ้าง
ๆอร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อย
1,180ครับ
ทำลายสถิติในการกิน
น้ำซุปโอนเลยให้โอน
ปกติหมดกันเยอะกว่านี้
กรุงไทยครับ
1180
ไม่แพงครับใครผ่านไปผ่านมาในละแวกนี้นะ มาแวะที่ครัวในดาบได้นะครับ อร่อยจริง ดู ระเนระนาดกันหมดเลย เขากลับกันหมดแล้ว
เก็บอยู่เก็บอยู่
เขากลับกันหมดแล้ว
หลับแล้วมารับเนี่ย
เช้าของวันที่2พวกเราก็มาพักกันที่บ้านไร่ใจรัก เป็นที่พักที่อยู่ติดกับชายเขา เราเลือกมานอนกันที่นี่ เพราะอยู่ใกล้กับสถานที่ที่เรากำลังจะไปในวันรุ่งขึ้น ซึ่งจะต้องออกเดินทางกันแต่เช้าตรู่ ที่พักที่นี่ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่ดี ด้วยบรรยากาศชิลๆและห้องพักที่สวยงาม พวกเราก็นั่งพักผ่อนกันอย่างสบายๆ รอเวลาช่วงเย็นเพื่อจะออกไปหามื้อค่ำกินกัน หมูกระทะเป็นเมนูที่ถือได้ว่าเป็นอาหารประจำชาติเราเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนหมูกระทะก็เหมือนจะเป็นสิ่งที่ผ่านตาผมมากที่สุดในช่วงเวลาขับรถไปในพื้นที่ของจังหวัดต่างๆ ในจันทบุรีที่ผมอาศัยอยู่ก็จะมีร้านหมูกระทะอยู่มากมาย ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าเราขับรถกันมาหลายร้อยกิโลเพื่อที่ว่าจะมาชิมหมูกระทะของอีกจังหวัดหนึ่งก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศในการกินหมูกระทะ พวกเราออกจากที่พักกันแต่เช้าตรู่เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ตลาดโอ๊ะป่อย เพื่อชมบรรยากาศในตอนเช้า ตอนที่คนยังไม่ค่อยเยอะ จะได้มีเวลานั่งเล่นกันชิลๆ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาที่นี่หลัง 7 โมง ที่จอดรถที่นี่ก็จะหายากมาก เพราะตลาดที่นี่เปิดแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์ จึงทำให้นักท่องเที่ยวมาที่นี่กันเป็นจำนวนมาก
ก็วันทริปนี้ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ มากันเต็มเลย นะถ่ายคลิปก่อน เลย
และการมาที่นี่ในช่วงเช้าๆ ก็จะทำให้เราได้จับจองพื้นที่ในการนั่งตักบาตร ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของที่ตลาดโอ๊ะป่อย โอ๊ะป่อย เป็นภาษากะเหรี่ยงที่แปลว่าพักผ่อน เมื่อเดินเข้ามาด้านในก็จะพบกับศิลปะแปลกๆ ซึ่งผมมารู้ชื่อในตอนหลังว่า สิ่งนี้ชื่อคังด้ง ซึ่งจะมีหลากสีสันที่สวยงาม เป็นจุดถ่ายรูปสวยๆจุดหนึ่งของที่นี่ คังด้งเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของชาวกะเหรี่ยงอย่างหนึ่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาคล้ายๆกับใยแมงมุม ทำไว้เพื่อเวลาเข้าป่า เอาไว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในป่าช่วยปกป้องไม่ให้เกิดภัยอันตรายเวลาเข้าไปข้างใน
ตลอดจนกว่าคนที่มีความประสงค์จะตักบาตรเนี่ยคนสุดท้ายของแถวที่อยู่ด้านบนครับ
การตักบาตรจะเริ่มตอน 7:45 ซึ่งพวกเราก็มีเวลาเหลือๆในการเดินเที่ยวจุดต่างๆของที่นี่
ได้ลงไปทำการตักบาตรเสร็จครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบร้อนครับอีกสักประมาณ 25 นาทีโดยประมาณครับการปฏิบัติพระล่องแพในการตักบาตรเนี่ยจะเริ่มขึ้นครับสำหรับท่านใดครับมีความ
อืม
เอาไปวางจอง
ประสงค์
หนึ่งสองสาม
เวลาที่ผ่านไปของที่นี่ดูเหมือนจะช้าลงจากความสโลว์ไลฟ์ของคนในพื้นที่
บรรยากาศก็จะเป็นแบบว่า เป็นตลาดชาวกะเหรี่ยงนะ แล้วก็จะมีพวกร้านข้าวร้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่ ตามริมคลอง ริมลำธารเนี่ยนะ ก็ โอเคเลย เฮียต้นไม่หาอะไรกินก่อนนะ
นี่กำลังหาอยู่
กำลังหาอยู่
ของกินที่ขายอยู่ในตลาดโอ๊ะป่อยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารของคนพื้นบ้านที่นี่ จึงทำให้ตลาดแห่งนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่เหมือนตลาดทั่วไป และนี่ก็คือเสน่ห์ของตลาดโอ๊ะป่อย
ลงไปด้านล่างกัน บรรยากาศก็จะประมาณนี้
เสียงสายน้ำภาชีที่ไหลผ่าน ส่งเสียงบางๆ เป็นแบ็กกราวด์ไปทั่วบริเวณของตลาดโอ๊ะป่อย ทำให้บรรยากาศของตลาดแห่งนี้มีความผ่อนคลาย โดยเสียงของธรรมชาติทำให้คนที่ได้มาเยือนที่นี่รู้สึกสงบโดยไม่รู้ตัว สายลมบางๆที่พัดผ่าน ไอเย็นๆจากผืนป่า เป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกชอบที่นี่มากๆ
ข้าวปุ้นน้ำปั่นทำไรเจอตัวอะไรอีกเนี่ย ฮะเจอตัวอะไรอีก
แต่ว่าซื้อไปแล้วเมื่อวาน
เออ ได้อะไรมา
ได้กิฟกับยา
เหรอ อ๋อเนี่ยนะ เดี๋ยวด้านหน้าจะเป็นโรงน้ำชานะ โรงน้ำชาโอ๊ะป่อยเดี๋ยวลองเข้าไปกินดูว่าจะเป็นยังไง
โรงน้ำชาโอ๊ะป่อย เป็นจุดที่ต้องแวะชิมชาสมุนไพรสูตรโบราณของชาวกะเหรี่ยงที่มีมาช้านานและสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน หรือจะเป็นของฝากเพื่อนๆได้ด้วย
เนี่ยตรงเนี้ย
ไว้ข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ใช่
ไหว้พระองค์เดียว
แล้วเราจะได้ไป ตักบาตรตรงชายฝั่งไหม
ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
คนเยอะ
คนเยอะ ไหนดูจิ
นะแม่ตักบาตรเปล่า
ในรายการ
แล้วนี่ของใครอีกอันนะ
ของพ่อบ้านของคุณ
ของน้องปั่น
ของไก่ของไก่
เหมือนกันหมดเลย
ถึงแม้ว่าพวกเราจะมากันตั้งแต่เช้าก็จริง แต่ก็มีคนที่ตั้งใจมาเร็วกว่าพวกเราอยู่ดี พวกเราก็เลยขอเป็นฝ่ายสังเกตการณ์ดูบรรยากาศการตักบาตรก็แล้วกัน แพไม้ไผ่ค่อยๆลอยตามผิวน้ำมาเรื่อยๆ ตามลำน้ำภาชี โดยการนำของผู้ใหญ่บีแห่งตลาดโอ๊ะป่อย เพื่อนำพระและสามเณรมารับของจากญาติโยมที่ฝั่ง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดูแปลกตาสำหรับผมที่เป็นคนต่างถิ่น การได้มาเห็นกิจกรรมและวัฒนธรรมที่หลากหลายในแต่ละพื้นที่ ก็ทำให้เราเปิดมุมมองใหม่ๆ ได้สัมผัสสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะทำให้เราไม่จมอยู่กับความคิดเดิมๆของตัวเอง
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญหลาย แรกครับผู้เจริญ
ครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บีโอ๊ะป่อยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่มาตลาดโอ๊ะป่อยนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะมาจากภาษากะเหรี่ยง ซึ่งแปลว่าพักผ่อนนะครับ เรามีเปิดตั้งแต่เสาร์อาทิตย์นะฮะหรือว่าหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องนะฮะ ตลาดเรานะเป็นตลาดเช้านะฮะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย2โมง ทุกเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องนะครับ ก็อยากเรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะครับ มาจังหวัดราชบุรีก็อย่าลืมมาเช็คอินนะฮะที่ตลาดโอ๊ะป่อยอำเภอสวนผึ้งนะฮะแล้วก็จะมาพบกับผู้ใหญ่บีโอ๊ะป่อยนะฮะเดี๋ยวมาถ่ายรูปด้วยกันนะฮะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ก็จบกันไปนะครับกับการเที่ยวราชบุรีนะฮะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ